จือเชื่อว่าทุกคนต้องเห็นคอลเลกชันนี้ผ่านตากันบ้างนะคะ SMEG Cross Dolce and Gabbana นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้ากับ Fashion Brand มารวมกัน ตุ้ม ปัง cooker ประมาณ 550,000ตู้เย็นเท่า cooker ก็คือ 550,000การ collab ครั้งนี้ปาดเหงื่อเลยค่ะ เท่าไหร่คะ ตัวนี้ 320,000นะคะคุณ คนเราชอบถามว่าทำไม Smeg มันแพง เพราะมันทำมาจากเหล็กแล้วเหล็กอะมาขึ้นรูปยาก มาตามมาแล้วค่ะ <laughs> เรามาทำขนมกับคุณหมอเป็นหนึ่ง พี่เจมส์จิเพิ่งสอยตัวนี้ไป นึกถึง Smeg ก็จะเป็นพวกตู้เย็น blender เครื่องคั้นน้ำส้มอะไรใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะตัวแรกที่สุดเลยอ่ะคือเป็นตัว cooker ตัวนี้ค่ะ ที่บ้านมีตัวนี้สีนี้ perfect มาก คือมัน timeless อ่ะ หยิบน้ำทุกวันก็อารมณ์ดีทุกวัน ถ้าคุณเห็นคือมันเป็นเตาแก๊สนะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยคือเขาใช้ไฟฟ้าเพื่อจุดชนวนเอาเทคโนโลยีเข้ามาใส่อีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาที่ Smeg นะคะ เป็นโชว์รูมใหม่เอี่ยมใจกลางทองหล่อเลยนะคะ ถ้าทุกคนยังไม่รู้จัก Smeg นะคะ จริงๆ Smeg เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องครัวที่ผสมเอาเทคโนโลยีกับศิลปะมารวมตัวกันค่ะ ตรงกับ vision ของบริษัทก็คือเทคโนโลยี with style ก็คือเทคโนโลยีที่สวยที่สุด ถ้าใครอยากรู้ว่าเทคโนโลยีที่สวยที่สุดนั้นคืออะไร ตามมาดูกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราเข้ามาถึงโซนของตัว iconic ที่สุดของ Smeg ค่ะ จือเชื่อว่าทุกคนเห็นตู้เย็นอันนี้แล้วทุกคนจะ อ๋อ นี่คือแบรนด์ Smeg เหรอ ใช่ค่ะ นี่คือแฟบค่ะ แล้ว original design ของมันก็คือเป็นแบบนี้เลย ความว้าวของการดีไซน์ของ Smeg อะค่ะ คือเขาอะ concern เรื่องสรีระศาสตร์ด้วย คือคนบางคนอาจจะถนัดซ้ายถนัดขวาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะสั่งมือจับอะสำหรับคนที่ถนัดขวาแล้วก็คนที่ถนัดซ้ายได้ด้วยว่าแบบจะเปิดฝั่งไหน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบรนด์อื่นไม่น่าจะเคยคิดหรือว่า concern เรื่องนี้นะคะ ตู้เย็นตัวนี้ค่ะมีตั้งแต่ปี 97 แล้ว แล้วเขาก็ยังคงดีไซน์นี้ไว้ อันนี้คือหน้าบานเดียว สิ่งที่เขา develop ก็คืออะไรอะมันอาจจะมี freezer เปิดแบบ 2 บานอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขา develop แต่ดีไซน์ของมันจริงๆอะก็มาจากยุค 50 นะคะ Retro มันก็ยังคงความเอกลักษณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วสิ่งที่จือเห็นก็คือจือแอบชอบสีที่มันมีแบบด้านๆแบบนี้คุณ คืออันนี้มันก็อาจจะ glossy แบบทั่วไปใช่ไหม เขาทำให้มันด้านแบบนี้ได้ไงก็ไม่รู้เก๋มากเลย อ่ะพอเปิดเข้ามาก็พูดตรงๆมันก็เหมือนตู้เย็นทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆจึงมี Smeg ที่บ้านนะคะ แล้วคือจะบอกว่ามันเย็นจริงๆ บางตู้เย็นอ่ะเขาจะแช่ไอติมแล้วไอติมละลาย ไม่รู้บางบ้านเป็นหรือเปล่า แต่คือ Smeg ไม่เป็นอ่ะ แข็งคือแข็งเลย ไอติมแบบแข็งจริงๆ แบบมันเย็นถึงใจอะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาใช้เทคโนโลยีอะไรที่มันเป็นแบบนั้น แล้วทำไมบางตู้มันทำไม่ได้นะ เท่าที่เจอเห็นนะคะ ตอนนี้มันมี 4 ไซส์ก็คือไซส์ 10 นะคะ ไซส์ 28 ไซส์ 30 แล้วก็ไซส์ 50 ค่ะ ไซส์ 50 จะรู้สึกว่ามันใหญ่มาก ตัวนี้สูง 192 เซนค่ะ คือสูงมาก น่าจะเหมาะกับบ้านแบบขนาดใหญ่ แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เนาะ บางบ้านเนี่ยที่จะออกแบบเขาชอบใช้ตู้เย็นแบบหลาย ๆ ตู้แบบ 2 ตู้มาติดกัน แต่จือว่าจริงๆอ่ะใช้ Smeg ตัวเดียวก็น่าจะจบนะคะ แต่จริงๆอ่ะบ้านที่อยู่กันแบบ 2 คนอะไรแบบเนี้ยไซส์ 30 ก็น่าจะโอเคแล้วนะ ตามความถนัดของคนก็คือตัว freezer จะอยู่ด้านบนเนาะ แล้วก็ตัวแช่เย็นธรรมดาก็จะอยู่ด้านล่าง เท่าที่จะสังเกตนะ คือปกติเราจะมีแค่ที่ใส่ผักอย่างเดียวใช่ไหม อันนี้แต่ว่าอันนี้เขาแยกมาให้ 2 ชั้น อาจจะแยกเนื้อสัตว์ไว้ 1 ช่อง แล้วก็อาจจะแยกผักผลไม้ไว้ 1 ช่องนะคะ อันนี้มันก็จะแยกของสดให้มัน organize ได้ดีขึ้นจือว่ามันน่าจะเป็นจุดดีของอันนี้นะคะอ่ะแต่ถ้าใครอยู่แบบคอนโด จือว่าไซส์แบบ 10 ก็พอแล้วนะ โอเคอ่ะ มันใหญ่กว่าแบบพวก under counter แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่เกิน แล้วมันก็น่ารักมาก ถ้าจะคิดตามดีไซน์ตอนนี้แบบเร็วๆนะ ก็คืออาจจะทำแบบ cabinet ขึ้นมา แล้วก็ข้างล่างอาจจะแบบเก็บของได้ แล้วก็ตู้เย็นอ่ะ เราอยู่ในระยะที่แบบไม่ต้องก้มเปิดอ่ะ แบบเปิดในระยะเนี้ยจือว่ากำลังโอเคมากๆเลยค่ะ ถ้าแบบบอกว่าตัวไหนจือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วยังอยู่และคงทนและยังคิดว่าจะอยู่ไปอีกนานก็คือรุ่น 28 ที่บ้านมีตัวนี้สีนี้ perfect มาก คือมัน timeless อะ timeless จริงๆ มันแบบหยิบน้ำทุกวันก็อารมณ์ดีทุกวัน เออ มันเหมือนเราอยู่กับดีไซน์เนาะ เราสามารถเลือกสีได้ สมมติบ้านเราโทนไหน อยากให้สีตัดกับอะไร คือคุณดูสิ มันแบบมีสีแบบดำน้ำเงินเทา สีเขียว สีชมพู คือเขากล้าเล่นสีมากๆเลยอะมันไม่ใช่มีแค่แบบสีปกตินะคุณ Smeg เขาก็ใส่ธงชาติอังกฤษเข้าไป ซึ่งตัวนี้ชื่อ Union Jack นะคะ ก็จะมีไซส์ 10 กับไซส์ 28 มีแค่ 2 ไซส์เท่านั้นเนาะ อันนี้เราเริ่มต้นได้ดีละ Smeg ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ จริงๆ มีอีกหลาย Product ที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ แบรนด์ Smeg เนี่ยมีมาแล้ว 75 ปี ตั้งแต่ปี 1948 ค่ะ ก่อตั้งมาจากตระกูลแบตาโซนีนะคะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตีเหล็ก ดังนั้นการเอาโนว์ฮาวของการตีเหล็กอ่ะเขาก็อยากจะเอามาทำเป็นชุดครัว ซึ่งชุดครัวที่เขาทำอันแรกเนี่ยก็จะเป็น cooker ค่ะ ซึ่ง cooker ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแรกนะ แต่จะให้ดูว่าเนี่ย cooker ที่ข้างบนเป็นเตาและข้างล่างเป็นเตาอบเนี่ยคือสิ่งแรกและเป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เขาคิดค้นขึ้นมาสำหรับ Smeg เลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราว้าวเนาะ เพราะว่าสิ่งที่เราแบบนึกถึง Smeg ก็จะเป็นพวกตู้เย็น blender เครื่องคั้นน้ำส้มอะไรใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะตัวแรกที่สุดเลยอ่ะคือเป็นตัว cooker ตัวนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ที่เราเห็นในโซนนี้จะเป็นคอลเลกชันของ Classica ค่ะ character ของ Classica ก็มีจุดเด่นก็คือตัวสแตนเลสและตัดด้วยกระจกสีดำ เมื่อปี 1985 ค่ะ เมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ย คุณพ่อเขาอยากจะยกระดับดีไซน์ของแบรนด์นะให้ไม่เหมือนแบรนด์อื่น คุณพ่อเขาก็เลยตั้งใจที่จะไป collab กับ architect คนหนึ่งค่ะ ชื่อ Guido Canali Guido Canali เนี่ยเขาก็ออกแบบของ Smeg นะคะออฟฟิศ Prada แล้วก็museum ที่มิลานด้วย ดังนั้นการที่ได้มีการ collaboration ของผู้เชี่ยวชาญทั้งสองอย่างเนี่ย มันทำให้ผลลัพธ์ก็คือมันได้ผลิตภัณฑ์หรือว่า Product ที่มัน timeless แบบนี้ค่ะ สเก็ตแรกที่ Guido Canali sketch ก็คือแบบนี้เลย เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเลยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา มีแค่ตัวเทคโนโลยีข้างในเท่านั้นนะคะ ข้างนอกตัวมือจับต่างๆ หรือว่าเส้นสายเนี่ย ก็คือเป็นสเก็ตแรกที่คุณ Guido Canali เขาสเก็ตมาเลยค่ะ เวลาเราทำดีไซน์แล้วมันอยู่ได้หลายสิบปี แล้วมันยังขายได้อยู่ แล้วตลาดก็ยังยอมรับ นี่คือสิ่งที่ถือว่ามัน successful มาก ๆ เลยค่ะ มาตามมาแล้วค่ะ <laughs> เรามาทำขนมกับคุณหมอเป็นหนึ่ง พี่เจมส์จิเพิ่งสอยตัวนี้ไป แล้วเพิ่งออกเมื่อวานจ้ะ เราก็แบบเซอร์ไพรส์มากว่าโอเค เรากำลังจะมาถ่าย Smeg แล้วก็พี่เจมส์จิก็สอยตัวนี้ไปกำลังอยู่ในกระแส happy มากๆ ตอนนี้เราอยู่ในโซนของวิกตอเรียนะคะวิกตอเรียเนี่ยจะเป็นคอลเลกชันที่เขา inspire มาจากการแต่งตัวของสมัยวิกตอเรีย ก็คือการเห็นแบบพวกสุ่มของกระโปรงของที่ผู้หญิงใส่เนาะมันก็จะมีเขามี curve ต่างๆ ดังนั้นมันจะต่างกับคอลเลกชันเมื่อกี้ที่มันดูแบบ modern มากๆ ถ้าวิกตอเรียเนี่ยคุณก็จะเห็น curve เห็น detail ต่างๆ ที่แบบทั้งมือจับทุกอย่างมันจะเข้า curve หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของคอลเลกชันนี้นะคะ เนี่ยความน่ารักอย่างเงี้ยมันจะดูแบบดูโรแมนติกเนาะ ดูแบบไม่รู้อะมันมี detail ของมันที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องล้างจานเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องล้างจานนะคะ คือคนไทยอาจจะไม่ค่อยชินกับเครื่องล้างจานเนาะ เป็นลูกคนจีนเนาะต้องขยัน เราต้องล้างจานเอง แต่เราอยู่ในยุคใหม่ ที่เริ่มขี้เกียจและไม่มีเวลา เดี๋ยวนี้จะเริ่มเห็นหลายบ้านใช้เครื่องล้างจาน ดังนั้นจริงๆอ่ะเครื่องล้างจานเป็นอะไรที่ช่วยทุ่นแรงแล้วก็ช่วยประหยัดเวลา คนเราจะเชื่อว่าเครื่องล้างจานมันจะล้างจานไม่สะอาดแต่ไม่จริงค่ะคุณ มันสะอาดมาก แล้วก็ทั้งฆ่าเชื้อแล้วก็จริงๆจะว่ามันน่าจะสะอาดกว่าเราล้างเองด้วยซ้ำค่ะ ถ้าคุณสังเกตนะคะก็คือแต่ละคอลเลกชันของ Smeg อะตัวฟอนต์ของ Smeg จะถูกดีไซน์ให้แปะลงไปในตัว Product อะไม่เหมือนกัน การแบบเว้นช่องของตัว character ต่างๆเนี่ยก็จะแบบความกว้างความยาวอะไรเงี้ยไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูอีกคอลเลกชันหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นความแตกต่างเนาะว่าการที่เขาหา identity ของแต่ละคอลเลกชันลึกไปถึงตัว branding เลยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อยากได้ เท่าไหร่คะ อ่ะ ตัวนี้ 320,000นะคะคุณ มีทั้งหมด 8 เตา จริงๆ เปิดร้านอาหารได้เลย เอ้ย 7 เตาโทษที มีเตาแบบเตาใหญ่ แล้วก็มีเตาอีก 6 เตา อ่ะ จริงๆ คือเขาจะเขียนบอกไว้นะคะว่าตัวนี้ของน้องหัวไหนเนาะ มันมีทั้งเตาย่างคุณเตาย่าง ไม่ใช่เตาอบนะ เตาย่างคุณอันนี้มีเตาอบหลักนะคะ แล้วก็มีเตาอบเสริมเนาะ อันนี้จะเป็นที่เก็บตะแกรงที่ไม่ได้ใช้กับหัวเตาแก๊สที่ไม่ได้ใช้นะคะจะเข้าใจแล้วว่าทำไมมัน300,000กว่า จริงๆอะ insight ก็คือคนเราชอบถามว่าทำไม Smeg มันแพง เพราะมันทำมาจากเหล็กแล้วเหล็กอะมันขึ้นรูปยาก การเชื่อมเหล็กต่างๆ แล้วทำให้สวยอะมันยาก ทั้งวัสดุและเทคนิคการทำและดีไซน์ต่างๆ รวมกันทั้งหมดเนี่ยจะว่ามันก็คุ้มอะจะเชื่อว่าทุกๆคอลเลกชันที่เขาออกมาเราจะอยู่กันไปอีกนานเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน Product ตัวอื่นเนาะ คือจริงๆอะ Smeg มีของเล่นเยอะ แล้วจือก็เป็น FC ท่านหนึ่งที่เก็บตังค์ซื้อทีละชิ้นนะคะ จะมีตัวนี้นะคะ ไว้ปิ้งขนมปังตอนเช้า happy มาก หั่นขนมปังทีละเสี้ยว แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ออกมาทานเนย มีความสุขมาก และอีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้ที่เรา blend แบบน้ำผักปั่น น้ำผลไม้ปั่นตอนเช้านะคะ แล้วก็มีตัวนี้ซึ่งเราตั้งใจจะซื้อมาทำขนม แต่เราทำอะไรนะคะ วางไว้เฉยๆนะคะ จริงๆ คือแค่วางไว้เฉยๆ มันก็น่ารักแล้ว Insight ตัวเนี้ยก็คือเหมือนเดิม เขาก็ยัง concern เรื่องสรีระศาสตร์นะคะ คนที่ถนัดซ้ายหรือถนัดขวาก็สามารถใช้ small app หรือ Product อื่นๆ ของ Smeg ได้ เพราะว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ไว้ตรงฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเขาวางไว้ตรงกลางแปลว่าคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวาก็สามารถใช้ได้นะคะอ่ะตัวนี้จริงๆ มันสามารถทำเส้นสปาเกตตี้สดได้ด้วยนะ แล้วก็ทำขนมได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องทำขนมแบบวือวือวือตีไข่บาบานะ แล้วก็เขาก็มีแบบเครื่องนวดแป้งด้วยนะคะ อันนี้ จริงๆอ่ะเวลาเรามี small app แบบเนี้ยอยู่ในบ้านอ่ะมันแบบแต่งครัวแล้วมันจบอ่ะแล้วเวลาเราได้อะเราอยากได้เป็นสีเดียวกัน จะต้องรออะไรก็รอได้ค่ะอยากได้สีเดียวกัน เป็นแม่บ้านที่มี taste ท่านหนึ่งนะคะ มาถึงอีกคอลเลกชันหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คอลเลกชันนี้ชื่อ Colonial ค่ะ Colonial เนี่ย inspire มาจากยุคโรมันเนาะที่แบบมีสถาปัตยกรรม พวกเสาโค้งๆตัว arch ต่างๆ เขาก็ใช้ element พวกนั้นอะมา inspire คุณดูสิ ตัว hood มันโค้งแบบนี้ ตัวท่อก็แบบเป็นโค้งๆเหมือนเสา แล้วก็ข้างล่างก็มีแบบเป็นรูปวงรีนะคะ มีทองเหลืองนะคะ แล้วตัวมือจับเป็นทองเหลืองเหมือนกัน น่ารักมาก ที่เห็นเป็นนาฬิกาสำหรับ cooking เนี่ยค่ะ คือจริงๆ แล้วอ่ะมันทำงานแบบดิจิตอลเนี่ยแหละ แต่ว่าหน้าตามันดูอนาล็อกเพื่อให้มันเข้ากับธีมทั้งหมดของคอลเลกชันเนาะ แต่ก่อนมันอาจจะอนาล็อกจริงๆ ก็ได้ แต่คือตอนนี้เขาก็พัฒนาขึ้นมาตามยุคสมัย แล้วก็ ใช้เทคโนโลยีให้มันเข้ากับยุคสมัยด้วยค่ะจะรู้สึกว่ามันลงตัวของการที่เขาใช้ material สีดำ matte แล้วก็ตัดกับทองเหลือง old brass เนาะมันคือเหมือนทองเหลืองรมดำนิดนึง แล้วเตาอบอันเนี้ยมันก็คือใหญ่กว่ารุ่นของวิกตอเรียเมื่อกี้ก็คือมันอาจจะเป็นแบบคนที่ทำแบบ turkey แบบทั้งตัวก็สามารถแบบเอาเข้าไปทั้งตัวได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีแค่แบบเดียวเลยนะคะ จะไม่เหมือนวิกตอเรียที่สามารถเลือกได้ว่าขนาดของเตาอบอยากได้ขนาดใหญ่หรือว่าแบ่งเป็นเหมือนเตาย่างเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังนะคะ แต่ของ Colonial เนี่ยเขาจะมีแค่ขนาดเดียวของเตาอบค่ะ ซึ่งจริงๆจูว่ามันเหมาะสมเนาะ อย่างเช่นเราทำเค้กทั้งก้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเมื่อกี้อาจจะพูดตรงๆว่ามันอาจจะเล็กไปสำหรับการที่คนใช้เตาอบเยอะๆเนาะ คือจูว่ามันหายากในไทยที่เป็น item ที่มันเป็นสีดำ ส่วนมากมันก็จะเป็นแบบสีสแตนเลสสีอะไรแบบนี้เนาะ แล้วพอมันเป็นสีดำอะไรเงี้ย แล้วสี matte ด้วย มันจะว่ามันเท่ดี สมมติบ้านเป็น modern อาจจะแบบแซมด้วยตัวนี้เข้าไปมันก็ทำให้แบบมัน mix style ได้ อย่างที่บอกคุณทุกๆคอลเลกชันของ Smeg โลโก้เขาจะดีไซน์ให้กับคอลเลกชันนั้นด้วย ตัวฟอนต์ก็จะไม่เหมือนเมื่อกี้เนาะ เทคนิคของการที่จะโชว์โลโก้ก็จะไม่เหมือนกันค่ะ อย่างของวิกตอเรียเมื่อกี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นตัวสแตนเลสแล้วก็ปักหมุดเข้าไปใน product แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบสกรีนเนาะ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีครีม ก็อาจจะเหมาะกับบ้านแบบออกแนวขาวๆนะคะ แล้วก็ดูแบบ country นิดๆเนาะ มันน่ารักไปหมดเลยคุณ ตัวมือจงมือจับเนี่ยถ้าเห็นนะ คือมันก็จะเป็นตัวเดียวกันกับเตาอบ แต่ว่าขนาดมันเล็กลง พอเล็กลงมันก็น่ารักเนาะอ่ะจริงๆ ถ้าคุณเห็นคือมันเป็นเตาแก๊สนะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยหรืออะไรต่างๆเนี่ย คือเขาใช้ไฟฟ้าเพื่อจุดชนวนให้มันแบบไฟติด เราก็ไม่ต้องใช้ไฟแช็กหรืออะไรเลย เอาเทคโนโลยีเข้ามาใส่อีกแล้ว ตะแกรงตัวนี้นะคะทำมาจาก cast iron นะคะ มันก็จะแข็งแรงทนทาน แล้วก็ทนกับความร้อนได้มาก ๆ เลย ตัวดีไซน์ของ cast iron ตัวนี้เท่าที่เห็นก็จะคล้ายๆกับทุกๆ collection เลยค่ะ อันนี้เป็นเตาไฟฟ้า induction นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะคะว่าสามารถจะเป็นหมุดแบบนี้เนาะ หรือว่าจะเป็นหางปลาเหมือนแบบนี้ได้นะคะ พอเราแบบเลือกได้ custom ได้มันก็จะแบบเหมือนเราได้เลือกสิ่งที่เราชอบที่สุดให้กับบ้านนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ วัสดุของ Smeg ที่เราใช้อะก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างเนาะ มีแก้ว สแตนเลส มีเหล็ก มีทองเหลือง สิ่งที่เขาเลือกอยู่ไม่กี่อย่างเนี่ย คือความตั้งใจเขาเลยคือ ถ้าสมมติว่าคนนะเลิกใช้ของแล้วอะเขาไม่อยากจะทิ้งขยะไว้บนโลกนี้ค่ะ ดังนั้น energy rate ของเขาอะถึงได้ A บวกตลอดเลยค่ะอ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบพอเรารู้เบื้องหลังของการคิดหรือว่าดีไซน์หรือความตั้งใจของเจ้าของเนี่ย มันทำให้ยิ่งเราใช้ product เขายิ่งรู้สึกดีอะว่าอ่ะ Timeless design ด้วยวัสดุก็รักโลกด้วย perfect มาก อ่ะ เรามาถึงตัวที่สีสันแบบสดใสสุดๆ เลยค่ะคุณ ดีไซน์ของ product ตัวนี้นะคะ ก็inspire มาจากเมืองโปโตฟิโนนะคะโปโตฟิโนจะเป็นเมืองท่าเรือที่มีสถาปัตยกรรมหรือตัวตึกเนี่ย ที่มันเป็นสีสีสี สีเหลืองสีแดง สีเขียวสีแบบสีสันไปหมดเลย เขาก็เลยเอาสีพวกนั้นอะมาใส่ให้กับดีไซน์ค่ะคอลเลกชันอื่นมันอาจจะมีความอ่อนช้อยมี curve เนาะแต่ว่าคอลเลกชันนี้จะดูแบบมีเหลี่ยมมีมุมของตัวสถาปัตยกรรมของที่นี่ไว้นะคะ แต่ว่าเขาจะตัดด้วยสีสันของเมืองนี้ มันก็ทำให้product ตัวนี้มัน unique ขึ้นมาค่ะ จริงๆ Smeg อ่ะมันไม่ได้มีตัวแค่แบบที่มัน stylish อย่างเดียวเนาะจริงๆ มันก็จะมีตัวที่มัน modern แล้วก็มินิมอลมากๆ ก็อย่างแบบตัวนี้ก็คือ collection Linear เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าตัว top ที่สุดของ Smeg คือตัวไหน เดี๋ยวจะพาไปดูเลยค่ะ เรามาถึงตัวที่เป็น top line ที่สุดของตัว Smeg แล้วค่ะ ชื่อ Dolce Stil Novo นะคะ Dolce Stil Novo เนี่ย ถ้าเราแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Sweet New Style นะคะ ได้ inspiration มาจากบทกวีบทกวีหนึ่งของอิตาลีนะคะ ในศตวรรษที่ 13 ซึ่งบทกวีอันเนี้ยเขาเหมือนพูดเกี่ยวกับธรรมชาติ จือจะพาไปดูว่าเขาดึงความธรรมชาตินั้นมาเป็นดีไซน์ได้ยังไงค่ะ คุณเห็นตัวเส้น copper ที่อยู่บนดีไซน์ของตัวเตาอบแล้วก็ตัวเตาไหมคะ จริงๆ เนี่ยคือเส้นขอบฟ้าที่พระอาทิตย์กำลังขึ้น ตัดกับท้องฟ้าที่มันกำลังมืด นี่คือ inspiration หลักเลยของคอลเลกชันนี้ ตอนแรกที่จือฟังแล้วจือเห็นภาพเลยนะว่า เออว่ะดีไซน์ของคอลเลกชันเนี้ยตอนแรกมันดูmodern มากๆ แต่จริงๆ คือพอมันถูกเล่าเกี่ยวกับตัวธรรมชาติเนี่ย ก็ทำให้เราเข้าใจถึงแก่นแท้ของดีไซน์นี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถึงไฮไลท์ที่สุดของเราที่จืออยากจะรีวิวที่สุด และเป็นเหตุผลที่มาเลยนะคะ จือเชื่อว่าทุกคนต้องเห็นคอลเลกชันนี้ผ่านตากันบ้างนะคะ เป็น Talk of the Town นะคะ เป็น Smeg Cross Dolce and Gabbana นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือสีสันและลวดลายก็คือจะมาจากตัวน้องแบรนด์ Dolce and Gabbana เลย คือมีแม้กระทั่งแบบเขียนชื่อแบรนด์ตรงนี้ จือว่าเขาอาจจะแบบดีไซน์มาเพื่อ Smeg เลยอะเพราะว่าทุกอย่างตัวแบบฟอนต์ตัวอะไรทุกอย่างมันแบบพอดีกับ shape ของน้องมากๆ สิ่งที่จือชอบเนาะมันแบบอย่างแบบกาตัวนี้ก็คืออยากเอากลับบ้านมาก มันน่ารัก แค่ตั้งไว้ก็คือเก๋แล้วอะไรเงี้ย อาจจะพามาดูinsight อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ถึงเขาจะ collab กับ Dolce Gabbana แล้วอะจริงๆ collection นี้จริงๆ เขาชื่อ Sicily is my love นะคะ ก็คือได้ inspiration มาจาก element ต่างๆ ก็มาจากเกาะชื่อชิชิลีนะคะะอย่างคุณเห็นเรือใบ เห็นนก เห็นผลไม้ต่างๆนะคะะหรือว่า เนี่ยก็จะเป็นแบบรูปภูเขาไฟเอตนานะคะ ที่เมืองชิชิลีด้วยนะคะ อย่างข้างหลังเจอเนี่ยก็จะเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งนะคะ ซึ่งเขามี 2 สี เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูทีละสีนะคะ อย่างสีฟ้ากับสีขาวที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาชื่อมาจอริก้านะคะ ที่คุณเห็นลายสีขาวฟ้าเนี่ยมันมาจากเครื่องเคลือบลายครามเนี่ยหรือว่า porcelain นะคะของชาวซิซิเลียนนะคะ มันก็จะถูกวาดลวดลายลงไปใน cooker แล้วก็ตัวตู้เย็น แล้วก็ตัว hood อ่ะสามตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนคอลเลกชันย่อยของเขานะคะ ความรู้สึกของจือจือรู้สึกว่ามัน stylish มาก มันอาจจะเหมาะกับ space ที่เป็นสีขาวหรือสีฟ้า แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปก็น่าจะแบบน่ารักแล้วก็fit in มากๆนะคะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกบ้าน แต่ว่าจือว่าน่าจะเพิ่มความเป็นตัวเองของเจ้าของบ้านได้อย่างดีเลยค่ะอะอย่างแบบวิหารต่างๆในชิชิลีเนี่ยเขาก็เอามาใส่ในตัวลายบน hood หรือว่าลายบนตู้เย็นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เอาตัวสถาปัตยกรรมเกาะชิชิลีเนี่ยมาใส่ มันดูinsight สุดๆ แล้วก็มีการแบบทำ research มาอย่างดีว่าตัวเกาะชิชิลีเนี่ยเขามี element ที่เราสามารถเอามาใช้ได้หลายอย่างนะคะ ที่เห็นสีส้มเนี่ยคือน้องก็มีชื่อเหมือนกันนะคะ ก็คือชื่อ Carretto inspire มาจากรถเข็นขายผลไม้ที่เมืองชิชิลีเนี่ยแหละ ดังนั้นคุณก็จะเห็นนะคะว่าลายความน่ารักต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นออกแนวแบบ fruity นิดๆ แล้วก็ดูสดใสนะคะจือว่าเหมาะกับได้หลายสีเลย เวลาจือเลือก color scheme ให้กับห้องอะค่ะ จริงๆจือก็เลือกมาจากสีที่อยู่ใน artwork อันนี้ก็เหมือน artwork อันนึงที่แบบอยู่บนเครื่องครัว แล้วพอมันมีสีเยอะๆอะเราดึงสีไหนมาก็ได้ อย่างเช่น ห้องนี้มันอาจจะเป็นสีเหลืองก็ได้ ห้องนี้อาจจะเป็นสีเขียวก็ได้ ห้องนี้อาจจะเป็นสีแดงก็ได้ ห้องนี้อาจจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้ ดังนั้นคือการที่น้อง Carretto เนี่ยมีหลายสีมันช่วยทำให้เราสามารถใช้น้องอยู่ในห้องครัวได้หลาย color scheme มาก ๆ เลยค่ะจือว่ามันสดใสเนาะแล้วก็ค่อนข้างแบบสะท้อนถึงสไตล์ของ Dolce ได้อย่างดี การที่จับมือแบรนด์ไหน แล้วก็สามารถ emphasize ของทั้งสองแบรนด์มาได้ขนาดนี้จือว่ามันแบบมันน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ มันข้าม cross กันเลยนะ เครื่องใช้ไฟฟ้ากับ Fashion Brand มารวมกันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้แล้วค่ะ ตุ้มปัง cooker ประมาณ 550,000ตู้เย็นเท่า cooker ก็คือ 550,000การ collab ครั้งนี้ปาดเหงื่อเลยค่ะ จากปกติ cooker 300,000 กว่ามา 550,000ปกติตู้เย็นไซส์นี้อยู่ที่ 109,000 บาท แต่พอ collab กับ Dolce ขึ้นมาก็กลายเป็น 550,000เลย ขอคิดดูกะ ความน่าสนใจของมันคือ ถ้าใครกำลังทำบ้านใหม่แล้วกำลังหาสไตล์ใหม่ๆ ที่ไม่อยากเหมือนใครจือว่า Smeg ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะแบบมาเยี่ยมชมหรือว่ามาจับน้องต่างๆของ Smeg นะคะ ก็สามารถมาได้ที่ทองหล่อนะคะ ตอนนี้เขาเปิดเหมือน flagship store อันใหม่ล่าสุดเลย ก็คือใหญ่ 3 ชั้น ชั้นแรกเขาแบบมีแบบให้ทดลองด้วยนะ วันนี้จืออาจจะไม่ได้ทดลอง cooking ให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าคุณสามารถมาลอง cook ที่นี่ได้เลย แล้วก็ชั้น 2 ชั้น 3 ก็จะเป็น product ที่จือพาทัวร์ สิ่งที่จือได้จากวันนี้นะคะ ก็คือการที่เราอยากจะแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็การที่เราใช้ดีไซน์นำมันทำให้คนจดจำแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อ แล้วก็เหมือนจะเป็น wish list ของทุกๆบ้านนะคะ ที่ใครอยากทำบ้านก็อยากจะมี Smeg ตัวหนึ่ง เหมือนที่มีคนกล่าวไว้ว่าการมี Smeg หนึ่งตัวมันไม่ใช่แค่มีประโยชน์ใช้สอยค่ะ แต่ว่ามันคือประโยชน์ใช้สวยด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมาทุกวันศุกร์1 ทุ่มตรงนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย